ซิริเปิดเพลงวอเอเอ
ได้สิเปิดวอเอ๊ะเอ๊ะ
ซิริปิดเพลง
โอเค
สิริ เที่ยงนี้เราไปกินอะไรกันดีจ๊ะ
กระเพราหมูกรอบมั้ยมันเยิ้มเยิ้มอร่อยอร่อย
ฉันก็อยากมีแบบนี้บ้างอ่ะ
เอ้า แกไม่มีเหรอ แอลมาก
อุ้ยบ้านนอกมากจ้ะ ไปกันเถอะฉันไม่อยากคุยกับคนบ้านนอก
แม่หมอ ฉันอยากมีสิริแบบเขาบ้างอ่ะ
เธอไม่มีเหรอ <laughs> บันนอก นี่คือสิริ ไม่ว่าเธอจะพูดหรือสั่งอะไร มันจะคอยทำตามเธอ
โอ้โห มันใช้เปิดเพลงแบบของคนอื่นได้ปะวะ ซิริเปิดเพลงที่มันร้องว่าพับพับผ้าพับผ้าพับพับผ้าพับผ้าของเกาหลีให้หน่อยสิ
ได้เปิดเพลงที่ร้องผับผ่าผับผ้าฮะอะไรนะของเกาหลีใช่มั้ย
ซิริปิดเพลง
โอเค
นี่ขนาดไม่ได้บอกชื่อเพลงนะ ยังหาเจอเลยอะ <coughs> สงสัยจะใช้เสียงเยอะไปหน่อย ไปกินน้ำก่อนดีกว่า ซิริ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เล่นเพลงจี
ได้สิ เฮ้ย นี่ฉันโดนซิริควบคุมเหรอเนี่ย นี่แพลวช่วยฉันหน่อยสิ ฉันโดนซิริควบคุมอ่ะ
แหม มีซิริแล้วเหรอทันสมัยขึ้นเนอะ
ช่วยฉันก่อน
เมื่อกี้ว่าอะไรนะไม่ทันฟัง
พอดีว่าฉันโดนซิริของเครื่องฉันนะควบคุม
ซิริที่ไหนจะมาควบคุมเราได้เธอใช้เองไม่เป็นหรือเปล่าไหนมาลอง เฮ้ซิริ
มีอะไรให้ฉันช่วยมั้ย
ก็ปกติดีนี่ ใช้ไม่เป็นเองมากกว่าแอลอีกแล้ว
สวัสดีอาเจิน
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ปิดเครื่องอาเจิน